ในแต่ละปีการก่ออาชญากรรมที่มาจากอาวุธปืนทั่วโลกมีมากกว่า ห้าแสนสองหมื่นหกพัน ราย จากหลักฐานทางสถิติพบว่าประเทศไทยมีสถิติการเสียชีวิตจากอาวุธปืนสูงที่สุดในเอเชียและมากกว่าในสหรัฐอเมริกาถึงสองเท่าแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมีปัญหาอาชญากรรมที่มีอาวุธปืนมาเกี่ยวข้องเป็นจำนวนมากหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์จึงมีส่วนสำคัญในการช่วยหาผู้กระทำผิดมาลงโทษตามกฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชญากรรมที่เกิดจากอาวุธปืน การตรวจหาด้วยกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์มีกระบวนการตรวจพิสูจน์ที่หลากหลายขึ้นกับวัตถุพยานและการสอบถามประเด็นของพนักงานสอบสวนซึ่งมีประโยชน์ต่อรูปคดีและการสืบสวน และวิธีการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์เพื่อตรวจหาเขม่าปืนจากผู้ต้องสงสัยก็เป็นวิธีที่จะช่วยในการหาตัวผู้ต้องสงสัยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการยิงปืนสามารถเชื่อมโยงผู้ต้องสงสัยกับอาวุธปืนเหยื่อและสถานที่เกิดเหตุ แต่อย่างไรก็ตามการเก็บตัวอย่างของผู้ต้องสงสัยมีการเคลื่อนไหวและสัมผัสกับวัตถุและสิ่งแวดล้อม รวมถึงการทำความสะอาดในชีวิตประจำวันทำให้ผลการตรวจอาจคลาดเคลื่อนโดยไม่พบเขม่าปืนบนมือของผู้กระทำผิดทำให้ผลการตรวจอาจไม่สอดคล้องกับรูปคดีจึงทำให้สำนวนมีความยุ่งยากและอาจไม่สามารถนำผู้กระทำผิดมาลงโทษตามกระบวนการยุติธรรมได้ มีรายงานเกี่ยวกับระยะเวลาการคงอยู่ของอนุภาคเขม่าปืนภายหลังจากการยิงปืนซึ่งแตกต่างกันไปตามเทคนิควิธีการและเงื่อนไขในการทดลอง ระบุได้ว่าระยะการตกค้างหลังจากการยิงปืนที่ตรวจพบได้นานถึง สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงและยังพบว่ามีเขม่าปืนตกค้างที่เมือกเยื่อบุบริเวณโพรงจมูกแม้ว่าได้ผ่านการยิงปืนมาแล้ว สี่สิบแปด ชั่วโมง ด้วยปัจจัยดังกล่าวผู้วิจัยจึงคิดพัฒนาวิธีการตรวจหาเขม่าปืนจากมือของผู้ต้องสงสัยเป็นการตรวจเขม่าปืนจากโพรงจมูก เนื่องจากเชื่อว่าปัจจัยต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อการเก็บวัตถุพยานที่มือจะไม่ส่งผลต่อการตรวจโพรงจมูกเพราะอยู่ในบริเวณที่ยากจะเข้าถึงน่าจะให้ผลการตรวจที่แม่นยำและน่าเชื่อถือมากกว่า การเก็บเขม่าปืนจากโพรงจมูกยังอยู่ในช่วงต้นของการดำเนินการยังไม่สามารถนำมาใช้ประกอบสำนวนคดีหรือระบุความเกี่ยวข้องของผู้กระทำผิดได้แต่ถือเป็นก้าวใหม่ในการพิสูจน์ความจริงที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์มุ่งมั่นเพื่อให้เกิดเป็นบรรทัดฐานใหม่เพื่อความยุติธรรมของทุกคน สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมองค์การนำในการพัฒนามาตรฐานงานนิติวิทยาศาสตร์เพื่ออำนวยความยุติธรรมและคุ้มครองสังคม